สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาชม <coughs> สระนะฮะ อันนี้ก็ขุดร่องดักน้ำเอาไว้นะครับ น้ำมันมาจากภูเขานะฮะ น้ำมาจากภูเขาแล้วมันจะลงร่อง คือน้ำไม่ให้น้ำลงสระนะฮะ เดี๋ยวน้ำลงสระแล้วน้ำจะพังนะฮะ เอ้ยน้ำจะพัง สระจะพังนะครับ นี่นะฮะ เพื่อให้น้ำออกไปทางนู้นนะฮะ ออกไปที่รถจอดนะฮะ สระลูกนี้ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะฮะ รอพรุ่งนี้รถดำมานะครับ เอารถดำมาวิ่งนะฮะ คือมันเป็นหินนะฮะ ขุดไม่ลงก็ทำเป็นชั่วโมง แซะหินมา3 วันวันนี้แหละ แซะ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 ละกองไว้นะครับ แซะกองไว้ มันขุดไม่เข้าฮะ เราต้องแซะรอนะฮะ ก็แซะเต็มที่แล้วได้แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอารถดำมาวิ่ง เดี๋ยวเราไปชมสระที่ขุดเสร็จนะฮะ คนละเจ้าของกันนะครับ แต่ว่าที่มันติดกัน เอาสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ถ่ายจากโทรศัพท์เพิ่งถอยมาใหม่นะครับเมื่อเช้านี้นะฮะ <laughs> เพิ่งซื้อมาใหม่ๆหมาดๆเลย คือซื้อสำหรับ FC โดยเฉพาะเลยจะได้ภาพที่ชัดนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ไม้กันสั่นนะครับ ให้เกะกะ นี่นะครับสระลูกแรกของผมนะฮะ ตัวนี้ขุดเสร็จแล้ว นี่นะฮะ ก็ขุดตามแนวคลองนะครับคลองมันโค้งไปทางไหนเราก็ขุดตามไปทางนั้นนะฮะข้างล่าง นี่นะครับ น้ำออกมาเยอะละ ตอนนี้ก็ความลึกจากตรงนี้จากที่ผมยืนอยู่นี้น่าจะประมาณ10 เมตรได้นะเนี่ย มีหินเหมือนกันนะครับ มีหินกาบเลย นี่นะครับนี่ขุดร่องดักไว้เหมือนกันดูนะฮะน้ำมันจะไหลตรงนี้มีเนื้อที่4 ไร่นะครับ ดินสวยมากเลยปลูกทุเรียนนี่น่าจะงามขนาดผมว่านะ นี่นะฮะน้ำมันจะไหลลงมาแล้วก็ลงร่องนะฮะไม่ให้ลงสระมันก็จะไหลออกไปคลองนู่นนะครับ ส่วนร่องแล้วก็ขุดลึกๆหน่อยนะครับเผื่อเวลาฝนตกแล้วขี้ตะกอนขี้ดินขี้ขยะมันจะมาตื้นนะครับ เราต้องขุดเผื่อลึกๆเลยนู่นฮะแปลงใหม่ <laughs> โอ้ยสะหินเมื่อยเมื่อยมากท่านผู้ชม เนี่ยมาดูผลงานฮะบรรยากาศสวยมากครับ เดี๋ยวไปถ่ายข้างบน นี่นะฮะ สุดยอด เดี๋ยวเราไปชมริมคลองกันนะ โอ้ ตัวที่ผมถ่ายอยู่นี่นะครับ เป็น Samsung Galaxy A42 5G นะครับ รุ่น 5G เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้านี่ 12,000 นะครับ 12,000 ซื้อให้ FC ได้ชมภาพที่สวยๆ กับวิดีโอที่นิ่งๆนะครับ ดูแล้ว ไม่ขยับมาก ไม่สั่นมากนะฮะ นี่นะเราลงมาข้างล่างแล้วดู มีแต่หิน ลูกนี้ก็ไม่ค่อยแข็งเหมือนลูกนู่นนะครับ ลูกนู่นแข็งกว่า นี่นะครับคลอง เราก็ขูดตามแนวคลองไปนะครับ โอ้ยภาพสวยมากท่านผู้ชม ผมชอบเลยเนี่ยไม่ต้องใช้ไม้กันสั่น <laughs> นี่มันจะเป็นหินกาบนะหินแบบนี้แหละ ลึกเลยครับเนี่ยลึกเนี่ย ตรงนี้เป็นหลุมใหญ่เลย หลุมลึกเลย คือ ดินมันแข็งไงมันเป็นหินน่ะ เราก็ไม่ต้อง slope เท่าไหร่ เราก็ขุดตั้งๆเลยนะครับ มันจะได้พื้นที่ก้นสระเยอะ นู่นน้ำไหล เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชมคลิป ตักหินใส่ดำกัน นี่เราก็ชมนางงานไปก่อน นี่นะน้ำไหล ไหลทั้งวันทั้งคืนเลย ก็แถวนี้ก็ส่วนมากจะทำสวนทุเรียนเนาะ อยู่จังหวัดจันทบุรี นี่นะครับคลอง ขุดหลุม ใหญ่ๆ แล้วก็กั้นตรงนี้ แล้วก็เอาท่อมาวางนะครับ ให้น้ำไหลลงสระ <laughs> เมื่อวานซืนเนี่ยผมได้ตะภาพตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตรงเนี้ย ตะภาพมาจากไหนไม่รู้ตัวใหญ่มากเลย ประมาณ2 โล นี่นะฝังท่อลงไปนู่นนะ นี่ลูกที่2ติดๆกันนะครับ ดูหินนะ ผมแสะหินมา2 วันแล้วเนี่ย <laughs> แสะจนปวดกระดูกหมดแล้ว เป็นเจ้าของที่สองฝั่งนี่ก็เป็นญาติๆกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เรียกรถดำมาวิ่งหินขึ้นนะครับ ส่วนเขตตรงนี้นี่เห็นเจ้าของที่บอก เจาะน้ำบาดาลแล้วน้ำบาดาลไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยต้องขุดสระใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ลึกๆ เดี๋ยวขุดตรงนี้เสร็จ แล้วก็ขุดตรงนี้อีกลูกนึงนะครับ ที่เดียวกัน ถ้าปกติแล้วถ้าเกิดมีน้ำบาดาลช่วยนะ เจาะน้ำบาดาลได้นะ ไม่ต้องขุดสระอะไรใหญ่โตหรอก คืออาจจะปั๊มน้ำมาใส่ได้ แต่ทีนี้ว่าพื้นที่ตรงนี้มัน เจาะน้ำบาดาลไม่มีนะครับ เพราะว่าหลายเจ้าเขาเจาะกัน ไม่เจอน้ำเลย สระลูกนี้ก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ ทุกคนได้ชมกันนะครับ จนเสร็จดูหินเนี่ย โอ้ยเหมาะกับการปูทางเนี่ย เอาไปทำทางเอาหน้าบ้าน ทำทางในสวนเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย นี่นะครับ ลูกที่สองขุดตรงนู้น ตอนนี้ก็6 โมงนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ดูบรรยากาศเลยท่านผู้ชม น่ากลัวนะ ถ้ามืด มืดมืดเดี๋ยวนอนอยู่ตรงนี้น่ากลัวเลยอยู่คนเดียวไม่มีบ้านคนเลย เป็นสวน นี่นะครับ จะขุดตรงนี้ เห็นเจ้าของบอกว่าสระลูกนู่นของอีกฝั่งหนึ่งเขาขุดลงนะครับ ตรงนี้น่าจะไม่แน่เหมือนกันนะ ไม่แน่อาจจะอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าไม่ลงก็มีนะ แต่ถ้ามันมีน้ำแฉะๆงี้น่าจะเป็นหินผุเลย แช่น้ำไว้นานเนาะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างบนกันนะครับ <laughs> บรรยากาศแบบนี้นี่คนในเมืองไม่เข้าใจหรอกครับ <laughs> คนในเมืองนี่ชอบผมว่าเนี่ย เห็นบรรยากาศแล้ว น่ามาอยู่แท้ๆเลยอะไรเงี้ย สร้างบ้านบนภูเขาเนี่ย แล้วก็ทำสวน ปลูกผัก เลี้ยงปลาไปเรื่อยเปื่อยอะไรประมาณนั้นนะ ฟันก็เพิ่งเปลี่ยนมาเช้านะครับ โอ้เจอหินดูฟันปีศาจ ซิกละ800ก็ถ้าเกิดตักหินไม่เจอทรายไปเจอหินแล้วก็น่าจะอยู่ได้ <laughs> 2-3 เดือนนู่นแหละ เฮ้ยจุบ โอ้บรรยากาศ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสวยๆอยู่ข้างบนนะครับ โอ้กล้องนี่พอเจอ แสงน้อยหน่อยก็ไม่เบลอเบลอ นี่นะครับบรรยากาศสวยมาก เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ หน้าปลูกบ้านโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยปลูกบ้านอยู่บนแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ แต่เสียยังไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยตรงเนี้ย ดูนะฮะโอ้ว้าวสุดยอดบรรยากาศ สวยมาก หรือว่ากล้องสวยก็ไม่รู้ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พามาชมบรรยากาศแล้วก็งานที่ทำนะฮะ คืบหน้าไปถึงไหนก็ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ